สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องนะคะที่ได้เข้ามาร่วมนมัสการพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เข้ามา ในการแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้า ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราอาจจะเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน เราอาจจะเจ็บป่วย เราอาจจะเจอปัญหา อาจจะเจออุปสรรค แต่ขอให้เราที่จะพึ่งพาพระเจ้าและวางใจในพระเจ้า สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ อาจจะทำให้ เรา เติบโตขึ้น อาจจะมีเด็กๆที่ เพิ่งเปิดเรียนใช่ไหมคะ ค่ะ ก็อาจจะต้องเจอกับสิ่งใหม่ๆในโรงเรียน ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่เด็กๆจะปรับตัวและก็ใช้ชีวิตโดยน้ำพระทัยของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะคะ ในพระธรรมยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สองถึงข้อสี่นะคะ พี่น้องของข้าพเจ้า เมื่อพวกท่านพบการทดลองใจต่างๆ จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดียิ่ง เพราะพวกท่านรู้ว่าการทดสอบความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความทรหดอดทน และจงให้ความทรหดอดทนนั้นมีผลอย่างสมบูรณ์ เมื่อเพื่อท่านทั้งหลายจะได้เห็น จะได้เป็นคนที่สมบูรณ์และดีพร้อมโดยไม่ขาดสิ่งใด อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะ ในเช้าวันนี้ให้เราที่จะอธิษฐาน และหากมีสิ่งใดที่เรายังขาดอยู่ ให้เราทูลขอจากพระเจ้า ด้วยความเชื่อของเรา โดยที่เราไม่สงสัยในสิ่งใด ให้เราวางใจในพระเจ้าอย่างแท้จริง เพราะพระเจ้าทรงสัญญากับเราไว้ว่าพระองค์จะประทาน ในสิ่งที่เราทูลขอ ด้วยใจที่กว้างขวาง และให้เราที่จะรับในสิ่งที่เราทูลขอนั้น ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระเจ้าผู้ทรงทำการดีในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมในพระสัญญาของพระองค์ และเป็นพระเจ้าผู้ที่ไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งวานนี้ วันนี้ และสืบไปเป็นนิจ ขอบคุณพระเจ้าในความรักมั่นคงของพระองค์ที่ทรงรักและเมตตา แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายที่ได้เข้ามาในสถานนมัสการ ของพระองค์ และขอบพระคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะสรรเสริญและโมทนาพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงตั้งวันนี้ไว้เพื่อให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นได้พักสงบในพระองค์ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะใช้ชีวิตในการสามัคคีธรรมในการสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงกระทำในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายแม้ข้าพระองค์ทั้งหลายต้องเผชิญกับความทุกข์ยากกับความลำบากและอุปสรรคในการใช้ชีวิตต่างๆแต่สิ่งเหล่านี้จะทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นเติบโตขึ้นขอพระองค์ที่จะโปรดอวยพรสำหรับข้าพระองค์ทั้งหลายในการที่ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้ ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทั้งจะให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นได้กระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์และถ้าหากข้าพระองค์ทั้งหลายกระทำการสิ่งใดที่เป็นการผิดต่อน้ำพระทัยของพระองค์ขอพระองค์ที่จะโปรดอภัยในความผิดบาปนั้นและขอที่จะทรงชำระชีวิตของข้าพระองค์ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายบริสุทธิ์อยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระองค์เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะเป็นเครื่องหอมบูชาที่มีชีวิตมอบถวายแด่พระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในการทรงนำในทุกย่างก้าวที่ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะกระทำทุกสิ่งเพื่อเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ขอบพระคุณพระองค์และข้าพระองค์ทั้งหลายจะอธิษฐานตามแบบอย่างที่พระองค์ทรงตรัสสอนดังนี้ว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลกขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้นและขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายเหตุว่าราชอำนาจฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจอาเมนขอที่ประชุมยืนขึ้นนะคะเราจะประกาศหลักข้อเชื่อของอัครธรรมทูตด้วยกันค่ะข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงฤทธิ์ที่สุดผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และโลกข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระบิดาทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกำเนิดจากมารีสาวพรหมจารีทรงทนทุกข์ทรมานในสมัยที่ปอนติอัสปิลาตปกครองทรงถูกตรึงที่กางเขนแล้วมรณา ทรงถูกบรรจุไว้ในอุโมงค์ เสด็จลงสู่แดนมรณา ในวันที่สามทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์ประทับณเบื้องขวาของพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด จากที่นั่นพระองค์จะเสด็จมาพิพากษาคนเป็นและคนตาย ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเชื่อมั่นในสากลคริสตจักรบริสุทธิ์
ในการร่วมสมานฉันท์ระหว่างธรรมิกชน
การอภัยโทษบาป การที่กายคืนชีพ และสมบูรณ์ชีพนิรันดร์ อาเมน อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะ ในพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนทุกสิ่ง และทุกสิ่งถูกยึดเข้าด้วยกันกับพระองค์ พระองค์ทรงเป็นศีรษะของกาย คือคริสตจักร พระองค์ทรงเป็นปฐม ทรงเป็นผู้แรกที่เป็นขึ้นจากตาย เพื่อว่าพระองค์จะทรงเป็นเอกในทุกสิ่ง เพราะว่าพระเจ้า พอพระทัยที่จะให้ความบริบูรณ์ทั้งหมดดำรงอยู่ในพระองค์ อาเมน เราจะยกย่องสรรเสริญพระนาม ของพระเจ้าด้วยกันนะคะ ขอที่ประชุมถวายบทเพลง ข้าขอถวายมงกุฎ
ขอจงถวายมงกุฎและพระเกียรติบนบัลลังก์ ฟังเสียงดนตรีแห่งเมืองสวรรค์บรรเลงไพเราะเสียงดัง จิตเอ๋ยจงตื่นขึ้นเถิด สรรเสริญพระองค์ยิ่งใหญ่ สรรเสริญพระผู้ประเสริฐล้ำเลิศตลอดกาลนานสืบไป สรรเสริญพระผู้ทรงรัก จงดูพระหัตถ์สีทา โดยแผลเช่นนี้ชาวฟ้ารู้จัก จึงร้องสรรเสริญไปว่า เราทูตสวรรค์เบื้องบน ยกย่องสรรเสริญพระเจ้า เมื่อเห็นความรักทนทุกข์เหลือล้นแห่งอัศจรรย์เหลือเรา พระองค์ยิ่งใหญ่สูงสุด อำนาจฤทธิ์เดชอนันต์ พระเจ้าประทานพระวิญญาณมาแต่เบื้องบนฟ้า สวรรค์ พระคริสต์ทรงไถ่มนุษย์ ชาวชนสรรเสริญทั่วกัน จงกราบพระองค์พระเจ้าเบื้องฟ้าตลอดเป็นนิจนิรันดร์
อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอที่ประชุมนั่งลงนะคะ เราจะอ่านพระธรรมสลับด้วยกันนะคะ อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบห้า ข้อหนึ่งถึงข้อสิบเอ็ดนะคะ โดยอ่านสลับกับข้าพเจ้านะคะ มาเถิดให้เราร้องเพลงด้วยความยินดีถวายแด่พระยาเวห์ ให้เราโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายศิลาแห่งความรอดของเรา
ให้เราเข้ามาอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยการขอบพระคุณ ให้เราโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระองค์ด้วยบทเพลงสรรเสริญ
เพราะพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าใหญ่ยิ่ง และทรงเป็นกษัตริย์ใหญ่ยิ่งเหนือพระทั้งหลาย
ที่ลึกของแผ่นดินโลกอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ที่สูงของภูเขาก็เป็นของพระองค์ด้วย
ทะเลเป็นของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสร้างมัน และแผ่นดินก็เช่นกัน เพราะพระหัตถ์ของพระองค์ปั้นขึ้น
มาเถิดให้เรานมัสการและกราบลง ให้เราคุกเข่าลงเฉพาะพระพักตร์ของพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างเรา
เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา และเราเป็นประชากรแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ และเป็นแกะแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ วันนี้ถ้าท่านทั้งหลายได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์
อย่าให้จิตใจกระด้างกระเดื่อง อย่างที่เมรีบา อย่างวันที่มาสาในถิ่นทุรกันดาร
เมื่อบรรพบุรุษของพวกเจ้าทดลองเรา และพิสูจน์เรา ถึงแม้พวกเขาได้เห็นกิจการของเรา
เราเกลียดชาติพันธุ์นั้นอยู่ที่สี่สิบปี และว่าพวกเขาเป็นชนชาติที่มีใจหลงผิด และพวกเขาไม่รู้จักทางของเรา
เพราะฉะนั้นเราจึงปฏิญาณด้วยความกริ้วว่าพวกเขาจะไม่ได้เข้าสู่การหยุดพักของเรา อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะ ให้เรานมัสการและกราบลง ให้เราคุกเข่าเฉพาะพระพักตร์ของพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างเรา เราจะเข้ามาสรรเสริญพระเจ้า ขอที่ประชุมยืนขึ้นอีกครั้งนะคะ เราจะนมัสการพระเจ้า เราจะเข้ามาสรรเสริญพระองค์
เราจะเข้ามาสรรเสริญด้วยใจโมทนาพระคุณเราจะเข้ามาด้วยการร้องเพลง เราจะร้องวันนี้เป็นวันที่พระเจ้าทรง ให้เราเป็นปรีและยินดีในพระองค์
จงชื่นชมยินดี
จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดี ให้เราเป็นปรีและยินดีในพระองค์ จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดี ให้เราเป็นปรีและยินดีในพระองค์
ให้เราเข้ามาสรรเสริญพระเจ้า
เข้ามาสรรเสริญด้วยใจโมทนาพระคุณเราจะเข้ามาด้วยการร้องเพลง เราจะร้องวันนี้เป็นวันที่พระเจ้าทรงสร้างให้เราเป็นปรีและยินดีในพระองค์ จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดี ให้เราเป็นปรีและยินดีในพระองค์ จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดี ให้เราเป็นปรีและยินดีในพระองค์
จงชื่นชมยินดี
จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดี ให้เราเป็นปรีและยินดีในพระองค์ จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดี ให้เราเป็นปรีและยินดีในพระองค์
ให้เราชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา
จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดี ให้เราเป็นปรีและยินดีในพระองค์ จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดี ให้เราเป็นปรีและยินดีในพระองค์
ให้เรานำเสียงการสรรเสริญเข้ามาในพระนิเวศของพระองค์
เรานำเสียงการสรรเสริญมายังวิหารของพระองค์ เรานำเสียงการสรรเสริญมายังวิหารของพระองค์ เราถวายคำโมทนาเป็นเครื่องบูชาแด่พระผู้เป็นเจ้า เราถวายคำสดุดีเป็นเครื่องบูชาแด่พระองค์ เรานำเสียงการสรรเสริญมายังวิหารของพระองค์ เรานำเสียงการสรรเสริญมายังวิหารของพระองค์ เราถวายคำโมทนาเป็นเครื่องบูชาแด่พระผู้เป็นเจ้า เราถวายคำสดุดีเป็นเครื่องบูชาแด่พระองค์
เราถวาย
เราถวายคำโมทนาเป็นเครื่องบูชาแด่พระผู้เป็นเจ้า เราถวายคำสดุดีเป็นเครื่องบูชาแด่พระองค์
ให้เราถวายคำโมทนาแด่
ถวายคำโมทนาเป็นเครื่องบูชาแด่พระ ผู้เป็นเจ้าเราถวายคำสดุดี เป็นเครื่องบูชาแด่พระองค์เป็นเครื่องบูชาแด่พระองค์เป็นเครื่องบูชาแด่พระองค์
อาเมนฮาเลลูยาเราจะถวายโมทนาแด่พระองค์สูงสุดพระเจ้า ที่เราจะให้ชีวิตของเรามอบทุกสิ่งไว้กับพระองค์ที่หมดทั้งชีวิตของเรา เราขอมอบไว้กับพระองค์ในเช้าวันนี้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
หมดทั้งชีวิต หมดที่ข้ามี ข้าขอวางลงจำเพาะพระพักตร์พระองค์ ทุกความรู้สึก เจ็บปวดหรือชื่นชม ยินดีหรือทุกข์ใจ มอบไว้แด่พระองค์ พระเจ้าข้ามอบถวายทั้งชีวิต ทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทั้งวันคืนที่มี เพื่อสรรเสริญทั้งชีวิต เป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย
สิ่งที่เคยพบ
สิ่งที่เคยพบ สิ่งที่จะเจอ ทุกความต้องการและทุกทุกความใฝ่ฝัน ทุกความหวังใจ และในทุกแผนการ ชูมือและใจข้า ถวายแด่พระองค์ พระเจ้าข้ามอบถวายทั้งชีวิต ทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทั้งวันคืนที่มี เพื่อสรรเสริญ ทั้งชีวิต เป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย
ใช่แล้วพระองค์พระเจ้าหมดทั้งชีวิตของเราที่เราจะมอบให้กับพระองค์
หมดทั้งชีวิต หมดที่ข้ามี ข้าขอวางลงจำเพาะพระพักตร์พระองค์ ทุกความรู้สึก เจ็บปวดหรือชื่นชม ยินดีหรือทุกข์ใจ มอบไว้แด่พระองค์ พระเจ้าข้า มอบถวายทั้งชีวิต ทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้า มอบทั้งวันคืนที่มี เพื่อสรรเสริญทั้งชีวิต เป็นเครื่องบูชาที่พอ พระเจ้าข้า มอบถวายทั้งชีวิต ทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้า มอบทั้งวันคืนที่มี เพื่อสรรเสริญทั้งชีวิต เป็นเครื่องบูชาที่พอ พระเจ้าข้า มอบถวายทั้งชีวิต ทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้า มอบทั้งวันคืนที่มี เพื่อสรรเสริญทั้งชีวิต เป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย
ใช่แล้วพระองค์พระเจ้าเราจะมอบทุกสิ่งไว้กับพระองค์ขอความรักของพระองค์ที่จะไหลล้นอยู่ในชีวิตของเราพระเจ้า
ไหลล้นท่วมภูเขาและทะเล ความรักพระองค์เทมาที่ฉัน และฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษา ฉันเป็นไทย ฉันรักที่ได้อยู่ในความจริง และทุกวันฉันจะชูมือ เพราะฉันจะร้องเพลงเมื่อความรักพระองค์ลงมา ไหลล้นทั่วภูเขาและทะเล ทานรักพระองค์เทมาที่ฉัน และฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทย ฉันรักที่ได้อยู่ในความจริง และทุกวันฉันจะชูมือ เพราะฉันจะร้องเพลงเมื่อความรักพระองค์ลงมา ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ไหลล้นทั่วภูเขาและทะเล ทานรักพระองค์เทมาที่ฉัน และฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทย ฉันรักที่ได้อยู่ในความจริง และทุกวันฉันจะชูมือ เพราะฉันจะร้องเพลงเมื่อความรักพระองค์ลงมา ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป
ให้เราร้องถึงความรักของพระองค์
ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระอง
ใช่แล้วพระองค์พระเจ้า
ค์
เราจะร้องถึงความรักของพระองค์
ฉันจะร้องถึงรักนั้
และความรักของพระองค์นั้นก็จะอยู่ท่ามกลางชีวิตของเราพระเจ้า
นตลอ ดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรัก ของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระอง
ใช่แล้วพระองค์พระเจ้า
ค์
เราจะร้องถึงความรักของพระองค์ตลอดไป
ฉันจะร้องถึงรักนั้ น
แม้ชีวิตของเราจะหมดสิ้นไป
ตลอดไป
เราจะร้องถึงความรักนั้นพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันใหม่นี้ และขอมอบในวันเวลา ที่เราจะ อยู่ในช่วงของการที่เราจะรับฟังพระวจนะที่มาถึงเรา ขอบพระคุณพระองค์และขอมอบในเวลานี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอที่ประชุมนั่งลงนะคะ ในเช้าวันนี้นะคะ ทางคริสตจักรสันติสุขกระบี่นะคะ ก็ขอมอบทุนการศึกษาแก่เด็กๆระวีวารศึกษาที่จะเข้าร่วม ที่ได้มาร่วมกิจกรรมของทางคริสตจักรนะคะ อย่างสม่ำเสมอ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้ปกครองกิตินะคะ ที่จะเป็นผู้มอบทุนการศึกษาแก่เด็กๆค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ